คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายรุนแรงอาจไม่เหมาะสมอย่างแรงกับเยาวชนนะครับเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลดีๆนะครับ
อ้าวสำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะนอนนะครับผมมาสามารถไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วกดที่ Easy Donate ได้เลยนะครับผมหน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะมีลิงก์ Donate สามารถ Donate ได้หลายช่องทางพร้อมเพย์บัญชีธนาคาร To Me No To อ่างเปานะครับผมเออขอบคุณสำหรับทุกคนที่น่าเล่นเกมกลับมากับผมน่านอนเล่นเกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า
เกมเท่าไหร่ครับ
Half Sword Demo ครับผมไอกันตา โอ้โห ใครถามชื่อเกมตีตีตาบอดเลยนะครับผม บอก Half Sword Half Sword
Thy bravery is proved. None.
ชื่อเกม Half Sword ชื่อเกม Half Sword เออ slow motion mode วิ่งเข้าไป เออ ตัดแขน ตัดแขน ชื่อเกม Half Sword เออ ตีเลยเดี๋ยวตีเลยเอาว่าเอาว่าใครถามชื่อเกมระบายใส่เกมอย่างเดียวตอนนี้มาถามชื่อเกมมาอีกถามชื่อเกมมาอีกกูบอกว่า Half Sword ไงล่ะช้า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 เออโดนคอมาไม่ฟังเหรอไม่ฟังเหรอเออ
ทุเลเกมมิ่ง
ฮะ เออมานี่มานี่บอกว่า Half Sword ชื่อเกมชื่อเกม Half Sword ชื่อเกม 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 Half Sword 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 เอาดีเอาสิเอาสิไปกันต่อ บอกว่าชื่อเกม Half Sword ยังไงล่ะอยากสับแม่งไปเลย Half Sword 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 กระเด้ากระเด้ากระเด้าเฮ้ยเออต่อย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  Half Sword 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 อ่าบอกว่าชื่อเกมเอาไก่น้ำ Half Sword Half Sword ไงล่ะ Half Sword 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 เขย่าเขย่าเขย่า Half Sword Half Sword เข้าใจไหมตื่นมาฟังกู Half Sword อย่าเพิ่งนอนตื่นมาฟังกูชื่อเกม Half Sword
I pray
ตะโกนใส่ หู Half Sword ตะโกนใส่หูนะครับผมอ่าเป็นการตะโกนใส่หูนะครับว่าบอก
to go ahead.
Half Sword Half Sword นะครับผม
And harm.
บอก Half Sword Half Sword ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาคุยกับกูมึงมึงมึงไม่คุยกับกูหรอกไม่คุยกับกูมึงคุยกับกำแพงเลย
Not the cause of my death.
กำแพง กำแพงก็บอก Half Sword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 
Torn and from this path, ere it be.
นะครับผมไปกันต่อไปกันต่อชื่อเกม Half Sword Half Sword โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่โอ้ยแบกเอ้ยโอ้ยดีก่อนโอ้ยแบกเอ้ยกูกูแขนผิดตัวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮียเฮียโอ้กูกูลืมไปมึงเป็นบอสโอ้ยไอ้บอสไอ้ไอ้ กูจะโกรธมึงยังไงเนี่ยมึงเจาะขากูเนี่ยแม่งเอ้ยอย่าเพิ่งถามชื่อเกมอย่าเพิ่งถามชื่อเกมหมอก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไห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 วหมอไว้ก่อนหมออย่าเพิ่งมาหมออย่าเพิ่งมาไหวครับหมอไหวครับหมอเอาวะเราจะล่อมันมาล่อมันมาหลบตรงนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เออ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 เกี่ยวตั้งติดติดโอ้ยกูก็ติดโอ้ยกูลุกไม่ขึ้นแป๊บนึงเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยหมอหมอหมอ
ชื่อเกมไร บอ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมขอบคุณนะครับผมโอเคบาดเจ็บแล้วบาดเจ็บล้นตายกันเป็นระนาวเฮ้ยตายเดือดสลาไอ้ โมโหลงที่โลงนะครับผมกูกี่รอบแล้วเนี่ยกันนรกแห่งเนี้ยเอาวะ นรกแห่งนี้กี่รอบแล้วเนี่ยจะไปจะไม่ได้เล่นไก่หนามตอนไหนแต่ไปไหน
สงคราม เกมอะไรนะคะ
ไปกันต่อบอกว่า
ให้ดูหน่อยครับ
บอกว่าเฮ้ย pickaxe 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 เฮ้ยเอ้ยบอกว่า
ชื่อ
ฉันบอกว่า Half Sword ฮา Half Sword Half Sword เออหูแตกใช่ไหมหูแตกใช่ไหม Half Sword Half Sword Half Sword ชื่อเกม Half Sword Half Sword Half Sword เอ้ยงัดเข้ามา เอ้ยงัดเข้ามางัดไม่ออกด้วยงัดไม่ออกด้วยเอ้ยเอ้ย pickaxe ติดกระดูกกันทุกคนเออเอาออกมาเอาออกมาแม่งไอ้กูต่อยเอ้ยเอาออกมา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 ไอ้ไอ้กระดูกเออตายไปแล้วก็ตายไปสินะครับผมไปกันต่อไปกันต่ออย่า
อะไรซอส เด็กไทยไหมครับผมชอบ กินข้าวยังครับ เกมภาพซ้อนหรอครับ
อย่ามาถามชื่อเกมนะเพราะงั้นเราจะตอบว่า Half Sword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  ยังไงล่ะ Half Sword ยังไงเออเออเออเอา โดนอะไรอะ
ภาพซ้อน
ตายเลยเลย โอ้โห โดนจุดสำคัญโอ้โหโดนหัวใจนะครับผม
ภาพซอส
จับปักเข้าไปที่หัวใจเรียบร้อยเลยโอ้โหโดนจุดสำคัญนะ ไม่นะ
ทำไมของผมเล่นไม่ได้แล้ว
โอ้โหใครขอดูชื่อเกมวะ มันไม่ได้ดูเกมหรือไง
หน้าปกเกม
ไอ้มันใจวะไปกันต่อ
อยากพี่โดนรุม
อยากให้พี่โดนลุมเหรอ
ปากแทบตาย
Holden Surveillance are net bad wow.
เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผม อยากให้พี่โดนลุมใช่ไหม เอ็น พี ซี มาเลยมาเลยกี่ตัวก็เข้ามานะครับผมกี่ตัวก็เข้ามา
ชื่อเกมไรครับ
โอเค อยากให้พี่โดนลุมใช่ไหม
พี่ตีเขาตาบอดเขาเลย
หนึ่ง
ชื่อเกมครับ
สองสามนะครับผมมาสามตัวสี่ตัวเข้ามาเอาว่ะเอาว่ะลุยเลยเพื่อนกางเกงขายาวปะทะกางเกงขาสั้นนะครับผมเอาว่ะ ขาสั้นนักเลงขาสันนะครับผมเอาว่ะเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเออเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเออเด็กช่างปะทะเด็กเออเออไอพวกขาสันเหรอไอขาสั้นจับลากเลยจับลากไอพวกขาสั้นจับลากจับลากจับพวกขาสั้นลาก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 อัดกระเทินบัตเกิลนะครับผมอัดเอาที่ไหนอัดอัดกระเทินบัตเกิลแล้วก็ต่อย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 รัวๆต่อยรัวๆเออล่วงไปแล้ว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 ล่วงไปต่อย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  ต่อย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 เออยุติธรรมที่สุดเอามาเอ้ยอะไรวะขายาวตรงนั้นแพ้เหรอ โอ้โหเราอุตส่าห์ ต่อให้มันสองตัวนะครับผม เพื่อนน็อกเฉยเลยนะครับ เฮ้ยเพื่อนโอ้โห เอาเปรียบว่ะขนาดนายได้สู้สองตัวนายยังแพ้นายขี้โกงว่ะโอ้โหเราอุตส่าห์เสียสละสู้แค่ตัวเดียวนะครับผมมันจะยากอะไรแค่สองตัวมามาดิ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 ซ้ายขวาหมดอะเอาจริงนะครับหมัดเอาจริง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 เอาว่าทีละตัวทีละตัวสำหรับเราทีละตัวเฮ้ยดังแกเพื่อนกูดังแกเพื่อนกูเหรอเตะขาอ่อนเลยเอาดิเข้ามาเขาสองพี่ให้สองพี่ให้สองพี่บอกพี่ให้สองสนใจแต่เพื่อนกูอ่ะอืมอืมอืมต่อยแม่งเลยเอาอืมอืมเอาดิเอาซัดซัดได้ดิซัดมามามา มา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 เรียบร้อยหมดหรือยังหมดมุกหรือยังหมดหมกมุกหรือยังหมดมุกหรือยังหมดมุกหมดมุกหมดมุกต่อยตับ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 มันรัวมันรัวตับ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  ตับ ตับ ตับเอาดิตับเอาดิเรียบร้อยเรียบร้อยตัวนั้นยังสู้อยู่ตัวนั้นยังสู้อยู่สู้อยู่เหรอมาสู้อยู่เหรอมา โอ้ถ้ามาทีละตัวซัดซัดล่วงหมดนะครับผมซัดล่วงหมดโอ้ เรียบร้อย นะครับผมไปกันต่อไปกันต่อ มันไม่มันธรรมดาว่ะแค่สามสี่ตัวนะครับผม นะครับหนึ่งสองสามสี่มาสี่ตัวเลยนะครับผมต่อให้สี่มา แค่สี่ตัวเหรอแค่สี่ตัวเหรอเข้ามาสิเข้ามาสิ slow motion ยาวๆเออเอ้ย slow motion แบบนี้ เอาดิต่อยเออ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 เอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออเออโดนดิโดนหน้าโดนหลังเอาเออเออเออเอาชิบหายแล้วล่วงแล้วอย่างนี้ล่วงแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วใจเย็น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 เออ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 โอ้ยอาแขนกูหักเก็บไม่โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ใจเย็นเออเออเออขอลูกก่อนขอลูกก่อนขอลูกก่อนได้เออขอลูกก่อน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 เออทีบไว้ทีบไว้เออต่อยต่อยทีบทีบต่อยต่อยทีบทีบเออต่อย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 เออเออเออหมัดหมัดหมัดงอแงหมัดงอแงหมัดงอแงเอาดิสู้เข้ามาเข้ามามาสี่ตัวเข้าเข้ามาเอาดิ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 ผมเข้ามาดิอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อเอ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 อ ใจเย็นเออเออเออเอาเอาดิหมัดงอแงหมัดงอแงนี่แน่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 เออเอ้ยอยู่ข้างในอยู่ข้างในเอออย่าไปเออโอ้ยโอ้ยเออเออเอาดิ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 สู้ตายเอาดิโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนมั่งเออเอาดิต่อยเอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาสู้สู้ตายเอาดิเอาไหมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาดิกูต่อยหมดอ่ะกูต่อยหมดอ่ะลมอ่ะโอ้ยเออดับวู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 บเลยกูสี่ตัว สี่ตัวไม่ไหวว่ะเอาใหม่เอาใหม่
โหไม่ไหวห้าร้อยห้าสิบห้า
นะครับผมเอาใหม่เอาใหม่นะครับผมพี่ต่อให้สี่น้องพี่ต่อให้สี่นะครับผมอืมแต่ต่อยสี่กูไม่ไหวนะเมื่อกี้เนี้ย มันต้องไหวดิวะ มาแค่สี่ก็หนึ่งสองสามสี่มา พี่ต่อให้สี่น้องพี่ต่อให้สี่แต่พี่ขอไปตั้งหลักก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไหว้ครูก่อนนะครับผมโอมนะโมนะโมโอ้ยโอ้ยแม่งเลยโอ้โหโอ้โหมาหลายมาหมาหมาหมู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 ก็เอาหมดนะครับผมหมาหมูก็เอาหมดแล้วต่อยต่อยมาเลยเอาดิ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 หมาหมูต่อยมันอะต่อยหมดอะเอาดิหมัดงอแงหมัดงอแงหมัดงอแงมาแล้วเอาดิเอออย่าจับอย่าจับอย่าจับใครดึงใครดึงออกไม่มีใครดึงเออเออเออต่อยต่อต่อยต่อเอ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 อตีศอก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 โอ้ตากล้องมั่วหมดอะมั่วหมดเออซัดหน้าซัดหน้าเอาดิหมัดงอแงอย่าร้องไห้ไปด้วยต่อยไปด้วยแง นี่เนี่ยหมัดงอแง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 หมัดนี่ต่อยต่อยหน้าต่อยหน้าเอาดิต่อยหน้าโซโล่ด้วยคนมองไม่ทันเออหมัดงอแงอุ้ยโดนถีบตูดด้วยอะไร เตะไข่หมัดงอแงเตะไข่ไปหนึ่งนี่นะเออเอออยากอยากเอออยากเอาแขนบังวิ่งเขาใส่หมัดงอแงวิ่งเขาใส่เออ
ใครดึงออกไม่มี
นี่แน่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 หมัดงอแงหมัดงอแงนี่แน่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 เออเออเออเอาดิเออเอาดิโอ้ยโดนเขาหน้าโอ้ยโดนเตะตัดขาอะไรอะไรเตะไข่หมาหมัดงอแง
โซโล่หมัดงอแงห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า
หมัดงอแงซ้ายขวา เอาให้หมดเอาให้หมดเอาเออเอาเอา หยิกหูจับคอ เตะเอาดิหมัดงอแงมาแล้วหมัดงอแงมาแล้วไอ้ตัวนั้นลุกขึ้นมาเฉยเลยเออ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 เตะเอาดิเออเอออ้วอ้วเตะเออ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 เตะโอ้ยเอามันทำอะไรกันเนี่ยเออเตะเออกูจะเตะตัวนู้นกูจะเตะตัวนู้นจับตัวนี้เตะแม่งอย่านะอย่านะอย่าห้ามอย่าห้ามอ๋อมันจับขา
ไม่เคยต่อยเลยไม่ขับแต่ไม่เคยน้อง
มันจับขาจับแขนโอ้นี่เตะไข่แม่งเลยเอาดิเอาดิเอาอย่าเข้ามาโอ้ยอะไรไอ้ตัวละข้างหลังกัดหูกูเนี่ยไอ้ตัวไหนกัดหูกูเนี่ยเออเตะเออเตะแม่งเลยโอ้ยตากล้องตากล้องตากล้องโอ้ยตากล้องเออเตะไข่เอาดิเออเตะม่วงหมดอะเออมันงอแงงอแงเออเตะมันเออเตะเออเออเออบิดเออบิดเออเตะเออเออเออถีบถีบอย่ามาห้ามอย่ามาห้ามกูจะไปเตะตัวนู้นอย่ามาห้ามอย่ามาห้ามเฮียเฮียห้ามไหมเฮียเออเตะเออจับจับเออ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 ขยี้ขยี้ขยี้อ้าขยี้โอ้ยมาสี่ตัวมันลุกขึ้นโอ้เออเออเอาดิเอาดิกูจับเออเออกูจะจับมันทำไมต่อยดิเออเออต่อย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 เออต่อยซ้ายซ้ายละล่ะซ้ายละล่ะ
หมัดงอแง ห้าร้อยห้าสิบห้า ร่างเป็นนาย เปอร์เอก มูก้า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  เราไปได้มาฟี
ซ้ายละล่ะซ้ายละล่ะซ้ายละล่ะเหนื่อยเหนื่อยต่อยต่อยโอ้มันก็แกดูดิดูพัมสโลโอ้โห
ก็ขับ
สี่ตัวก็ไหวสี่ตัวพี่ก็ไหวเออสี่ตัวพี่ก็ไหวเออไหวกี่โมงบอกด้วยเออไหวกี่โมงบอกด้วยเออเอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูจะไม่ไหวเอาเออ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 ต่อยเอาดิเออเออโอ้ยช้ำฟกช้ำดำเขียวโอ้โหให้ตายเถอะให้ตายเถอะโอ้โหไหวกี่โมงไหวกี่โมงไหวกี่โมง เออ เออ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 นี่กกหูกกหูหยิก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 นี่นี่นี่กก กกหูแม่งเลยกกหูแม่งเลย
เตะไข่มันซ้ำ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 
กกหูแม่งเลยโอ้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 ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วจังหวะนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ยอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับตื่นมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งหลับเอ้ยจะหลับแล้วเกือบหลับแล้วเกือบหลับแล้วโอ้ยอย่าก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ผมจะหลับแล้วเฮียเฮียขอคาดก่อนเออ เออลุกแล้วอ่าลุกแล้วหนีลุกแล้วหนีเออเออโอ้ยโอ้จับคอเสื้อต่อยแต่ไม่ไม่ได้กูไม่ได้ใส่เสื้อมึงจับคอใครเออเออเออต่อยเออต่อยต่อยแม่งเลยต่อยแม่งหมดอ่ะต่อยแม่งหมดอ่ะต่อยแม่งหมดอ่ะเออเออต่อยซัดได้หมดอ่ะซัดได้หมดอ่ะซัดได้หมดอ่ะพี่ผมตึกผมนึกกับพี่ผมนึกกับพี่เออซัดหมดอ่ะซัดหมดไม่สนลูกใครซัดหมดเออส่งไม่สนลูกใครมามีเซเซเซเล็กน้อยเซเล็กน้อยต่อยหมัดงอแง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 ต่อยตีตีขาตีหมัดหมัดงอแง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 นี่ดมรักแร้ไปดมรักแร้เออเต่าบินเต่าบินเต่าบินต้องเข้าแล้วจังหวะนี้เออดมรักแร้ไปเออต่อยต่อยต่อยเออเอาดิเออโอ้โหเอาวะ ต่อยเข้าหน้า ฝักซ้ายขวา
เตะ
ซ้ายขวาเตะไข่มันเตะไข่มันเอออยากไปเตะเอออยากไปเตะนะเตะไม่ถึงเออเฮ้ยเออเฮ้ยเตะเตะเออต่อย เตะขา จับ ต่อย โอ้ยหมัดงอแงเออคนเรามันสู้กันมันม่วงอย่างงี้วะเนี่ยเออ
กายขาดแล้ว
เออ เตะเตะใครเตะเตะใคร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 เตะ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  เตะตามไปเตะตามไปเตะเตะไปเตะตามไปโอ้โหมันลุกมึงจะล้มกันกี่โมงมึงจะล้มกันกี่โมงมึงมึงต่อยล่วงแล้วก็ลุกต่อยล่วงแล้วก็ลุกไอ้พวกนี้เออต่อยล่วงแล้วก็ลุกเหรอต่อยล่วงแล้วก็ลุกเหรอลุกเก่ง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 หน้าแดงกันหมดแล้วหน้าแดงเออเออเออลุกเก่งลุกเก่งต่อยล่วงแล้วก็ลุกเอาวะโอ้โอ้เออเออโอ้ยกูเลยเชื่อเลยเออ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 เอาดิต่อยล่วงแล้วก็ลุกเหรอ
หลังดำไปหมดแล้วครับ
เออ เออไอพวกไอพวกชอบรอบกัดไงไอพวกชอบรอบกัดพวกชอบรอบกัด เออเอาดิพวกชอบรอบกัดชอบรอบกัดชอบรอบกัดเหรออืมชอบตีหลังผมอ่ะชอบตีหลังผมมาสี่ตัวโดนตีหลังเรื่องปกติอืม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 เตะขาเตะขาเตะขาไอ้นี่หน้าแดงหนัก มันจะล่วงกี่โมงมันจะล่วงกี่โมงกูทั้งไลฟ์เนี่ยเอ้าไว้เวลาทั้งไลฟ์เออล่วงไปอีกแล้วเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาใหม่แม่งเอ้ยเออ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 ลงไปสองลงไปสองโอ้ยเออโอ้ยลงไป ต่อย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 ล่วงไปสามล่วงไปสามโอ้ยไอ้นี่งอแงกูอีกโอ้ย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 ล่วงไปสามต่อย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  slow motion หมดต่อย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 เขาหน้าเขาไปหน้าเขาไปหน้าเรียบร้อยจังหวะนี้โหดมาก ต่อยต่อย ต่อย ต่อยเออ ต่อยเออต่อยเออ ต่อยเออ ต่อยเออต่อย ต่อยไอตัวนั้นก็ลุกขึ้นมาอีกแล้วกูเพิ่งต่อยมึงล่วงมึงลุกขึ้นมาอีกแล้วเหรอ อีกไม้ก็โอ้กูจะล่วงตอนไหนเนี่ย ต่อยเอาดิต่อยเอาดิ ล่วงไปหมด ล่วงไปหมดล่วงไปหมด ล่วงไป เออ ต่อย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 เขาอกต่อยเอามันลุกขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห เอาจับอีกโอ้โหมันจับอีก ต่อยเอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เออเออเออสี่หนึ่งมันเหนื่อยเว้ย เออ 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 เออขอขอข้างค้างขอเข้าค้างเออ เออเออ ยิกหัวยิกหัวต่อยตีไข่โอ้ย เออ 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 เอ้ยเฮ้ย จับแขน ต่อยหน้าอุ้ยเข้าคางเต็มเฮ้ยเข้าคางเต็มเฮ้ยเข้าคางเต็ม เข้าอีกหมัดหนึ่ง เข้าอีกหมัดหนึ่งจับ เอออุ้ยเรียบร้อยนี่เรียบร้อยหมัดเมื่อกี้หมัดเมื่อกี้ล่วงนะครับผมหมดยัง
ภาพเลย
หมดยัง โอเค ลุกไม่ไหวลุกไม่ไหวอย่าฝืนดิโอ้โหลุกพร้อมกันไหวเหรอไอ้นี่ต้องกระทืบไม่ตายก่อนกระทืบไม่ตายเออกระทืบเอาเอาตัวเดียวก่อนเอาตัวเดียวเออแม่งไหวทุกตัวเลยเออเออเออ
สู้จบ
เออต่อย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 เอาให้ตายตัวหนึ่งก่อนเอาให้ตายตัวหนึ่งก่อนแม่งเอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายให้ตายสักตัวให้ตายสักตัวให้ตายสักตัวก่อนเออมีเนี่ยตายชัวร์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 ไหม เออเนี่ยแหละหนึ่งตัวแล้วอ้าวไอ้นนท์ไม่ลุกแล้วโอเคโอเคแปลว่าพวกนั้นลุกกันไม่ไหวแล้วนะครับผมเอาว่าสวยงามมาไอ้ตัวนี้ยังไหวอยู่เหรอ มาไหวอยู่กูก็หายเหนื่อยเอาดิมึงไหวกูก็หายเหนื่อยเอามาต่อมาต่อโซโล่หน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็นเออเรียบร้อยเอาก่อนเลยตัวไหนลุกไหวเอาก่อนเลย
ต้องเจอพลังดาบ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยมาตัวนี้ลุกไหวใช่ไหมซ้ำก่อนต้องซ้ำทุกตัวว่ะถึงจะลุกไม่ไหวเอออืมอืมอืม อืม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 มามาสิมาอย่าหนีสิ หนีเหรอหนีเหรอ ต่อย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  ต่อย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 ให้ตาย ต่อยตายต่อยต่อยตายต่อยตายต่อยตายต่อยต่อยให้ตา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 ยก่อนต่อยให้ตายต่อยให้ตายตัวหนึ่งก่อนต่อยต่อยให้ตายตัวหนึ่งแล้วก็เตะ ตายยัง เตะกระทืบมา กระทืบกระทืบกระทืบไอตัวที่ตายแล้วลากไปลากไปไว้ด้วยกัน ลากไปไว้ด้วยกันมาตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว เออตัวนี้ตายแล้วโอเคโอเคนิ่งไหม นิ่งคู่เลยโอเคที่ตายชัวร์ มาอีกสองตัวยังไม่ตายนี่พยายามยืนพยายามยืนเหรอพยายามยืนเหรอ พยายามยืนเหรอเออต่อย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  ต่อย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 ขึ้นมาลาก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 อ่าโอเคนะครับสี่หนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าทุกคนธรรมดามากเย้ชัยชนะเป็นของผมไม่แง่โอ้โหสี่หนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะครับผมธรรมดา นะครับผมธรรมดามากนะครับผมง่ายๆนะครับแต่ละตัวนี่หมัดเดียวจอดทั้งนั้นนะครับผมหมัดเดียวจอดทั้งนั้นนะครับผมโอ้โหผมนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะเก่งจริงๆให้ตายเถอะนะครับผมไปกันต่อ